สวัสดีครับ สมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านนะครับรวมถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามรายการหมอดูทองคำนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตคลิปเฉพาะกิจกันนะครับของวันที่ 19 มกราคม 2566 นะครับ เวลาอัดคลิปเป็นที่เวลา 11:50 น.นะครับ วันนี้ก็มาทำรายการให้แบบสั้นๆนะ เมื่อวานนี้ที่ผมไม่มาทำรายการในวันพุธเนี่ยเพราะเนื่องจากว่า ดูทรงของทองคำอยู่นะครับว่าแนวโน้มทองคำเนี่ยนะครับมันจะออกมาเป็นทรงไหนนะครับ แต่ สำหรับกลุ่ม VIP นะครับจำกันได้ไหมที่ผมให้ทั้งบทความรวมถึงเมื่อวานนี้ก็อัดคลิปให้ก่อนนะครับ เฉพาะกลุ่ม VIP นะ ก็ผมบอกแล้วว่า ไอจุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้มันย้ายตำแหน่งเนี่ยมารออยู่ที่ราคาประมาณ 1,902 เหรียญนะครับ ก็ไม่แปลกใจที่เช้านี้นะครับทองคำนะก็ย่อตัวลงมาเนี่ยนะครับ ต่ำสุดเนี่ยที่ 1,900 เหรียญนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีการดีดตัวกลับขึ้นไปที่ 1,909 เหรียญนะตอนนี้นะครับ ตอนนี้ค่าเงินบาทนะครับก็เคลื่อนไหวนะครับอยู่ที่ 33.03 บาทต่อดอลลาร์นะครับในส่วนราคาทองคำแท่งนะครับก็เคลื่อนไหวในกรอบ 29,800 จนถึง 29,900 บาทต่อบาททองนะครับ วันนี้มาสรุปนะครับแนวโน้มทองคำรวมถึงแผนการซื้อขายทองคำแบบง่ายๆสั้นๆนะครับจดแล้วก็เอาไปวางแผนในพอร์ตของท่านได้เลยนะครับคลิปนี้ดียังไงนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับส่วนใครมีคำถามอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ใครอยากปรึกษาอะไรผมนะครับเกี่ยวทองคำนะโทรมาเลยครับ 065-942-5654 นะครับ ID Line ผมเติ้งครับตัว T ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ โอเคเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกก่อนเอาภาพรวมก่อนนะครับตอนนี้นะจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางนะครับมันก็ย้ายตำแหน่งมารออยู่ที่ 1,902 เหรียญแล้วนะครับเมื่อกี้มีการทดสอบขาลงรอบแรกนะครับน่าจะมีการทดสอบขาลงที่ 1,902 เหรียญในครั้งที่2นะครับนั่นแปลว่าถ้าเกิดทองคำหลุดลงต่ำกว่า 1,902 เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทองคำมีโอกาสจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางทันทีนะครับใครรอเปิดขาย sell อยู่นะครับตรงจุดนี้แหละ 1,902 เหรียญครับเป็นจุดทำกำไรรอบแรกเลยนะครับ เปิดขาย sell ที่ 1,902 เหรียญ มีความเป็นไปได้ 80% ครับที่คุณจะทำกำไรได้นะครับที่กรอบราคา 1,890 จนถึง 1,892 เหรียญนะครับ 70% คือเป้าหมายกำไรที่ท่านทำได้เนี่ยที่กรอบ 1870 จนถึง 1875 แล้วก็ 50% ครับ มีโอกาสที่จะลงถึงเนี่ยประมาณ 1,856 จนถึง 1,860 เหรียญนะครับ นอกจากด่าน 1,902 เหรียญแล้วนะครับ ยังมีด่านที่ 1898 1895 1891 แล้วก็ 1888 นะครับ ทั้งจุดเหล่านี้ทั้งหมดนะครับ เมื่อมันลงมาถึงนะครับ ท่านสามารถตั้ง sell stop รอได้หมดเลยนะครับ สามารถกินรวบได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดมันหลุดจากเป้าที่บอกเมื่อกี้นะครับ ก็สามารถทำกำไรลงมาได้เรื่อยๆเลยนะครับกำไรตามใจชอบเลย แต่จำเอาไว้อย่างหนึ่งว่า ด่านสำคัญนะครับที่ทองคำเนี่ยจะลงต่อได้หรือไม่ได้นะครับ จะอยู่ที่ด่านราคา 1,868 จนถึง 1,870 เหรียญนะครับ ถ้าเกิดราคาทองคำยังหลุดลงไปไม่ได้นะครับ ทองคำจะดีดตัวกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ เราพูดถึงว่าทองคำลงไปแล้วนะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ลงล่ะ ถ้าเกิดวันนี้พรุ่งนี้มันไม่หลุดต่ำกว่า 1,902 เหรียญล่ะนะครับ มันยังยืนเหนือ 1,902 เหรียญได้อยู่ แสดงว่าเทรนขาขึ้นสมบูรณ์ครับ มันก็ยังคงทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทองคำยังไม่สิ้นฤทธิ์เดชนะครับ ยังมีแรงขึ้นต่อได้นะครับ ซึ่งภายใน 2 วันนี้นะครับ ด่านที่กุมชะตาชาวเหวเอาไว้เลยเนี่ย อยู่ที่ด่านราคา 1,916 เหรียญ ถ้าเกิดราคาทองคำครับ ยัง rebound ไม่ผ่าน 1,916 เหรียญ ทองคำมีโอกาสปรับตัวลงต่อเนี่ย หลุดต่ำกว่า 1,902 เหรียญแน่นอนแล้วนะครับ แต่ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยกลับตัวและดีดตัวกลับขึ้นไปยืนเหนือ 1,916 เหรียญได้นะครับ ตอบได้เลยว่าท่านมีโอกาสจะได้เห็น new high อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่ง new high ใหม่เนี่ยจะอยู่ที่กรอบราคาประมาณ 1,934 จนถึง 1,936 เหรียญนะครับ ฟลุกจริงๆนะครับ อาจจะไปถึงเป้าหมายกำไรที่ประมาณ 1,945 จนถึง 1,950 เหรียญได้เลย ฉะนั้นครับ ใครที่มีดอยอยู่นะ สูงกว่า 1,916 เหรียญนะครับ อาจจะต้องพิจารณา stop loss หรือตัดขาดทุนเนี่ย ถ้าเกิดราคาทองคำครับ มันหลุดลงต่ำกว่า 1,902 เหรียญลงไปได้นะครับ ที่ต้องเตือนแบบนี้ เพราะว่าเทรนขาขึ้นระยะยาวครับ มันเกิดเสียสมดุลต่อเนื่องด้วยนะครับทำให้จุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวนะครับ ย้ายตำแหน่งนะ ตอนนี้เนี่ยมารออยู่ที่ 1,805 เหรียญนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จดและจำเอาไว้ครับว่าด่านสำคัญครับในช่วงเวลานี้นะครับในช่วงเดือนนี้จนอาจจะถึงเดือนหน้าเลยนะครับทองคำมันจะลงได้หรือไม่ได้ครับมีด่านสำคัญดังนี้ครับ 1870 1850 แล้วก็ 1830 ครับ 3 ด่านนี้ครับจะเป็นตัวต้านไม่ให้ทองคำมันลงมาได้นะครับแต่ถ้ามันหลุดลงมาได้นะครับมันก็จะหลุดลงมาตามเป้าที่บอกนะครับทั้ง3เป้านี้เลยนะครับอ่ะ วันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับส่วนครับทองคำแท่งออนไลน์ก็ 6.5 นะครับผมไม่อัปเดตนะเพราะว่าท่านยังยึดแผนวันจันทร์ได้เหมือนเดิมนะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะแต่ถ้าเกิดมีอะไรพิเศษจริงๆนะครับก็เดี๋ยววันอาทิตย์นะครับเราก็กลับมาเจอกันในคลิปฉบับเต็มเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า วันนี้ผมสรุปให้แล้วยังไงแนวโน้มทองคำเนี่ยครับมันเกิดขึ้นในช่วง วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับตามแผนตรงนี้เลยนะครับใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็โทรมาแล้วกันนะแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ